เคยได้ยินถึงเรื่องราวของชายที่รวยได้เป็นหลักร้อยล้านเพียงแค่เพราะเขาลดความอ้วน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลับมีคนไปเจอเบื้องหลังอันสุดอัปยศของเขาไหมครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องความ dark ของร้านแซนด์วิชชื่อดังอย่าง Subway ที่เคยเป็นข่าวลือกระฉ่อนเลยนะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของทางร้านเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องความผิดของตัวบุคคลล้วนๆ นั่นก็คือชายที่มีฉายาว่า Subway Guy ฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบเรื่องราว dark ๆผ่านเสียงกล่อมนอนแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราในช่วง Dark Diary ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีเรื่องม่วนๆแบบนี้มาให้ฟังกันได้แทบทุกวันเลย โดยเรื่องนี้นะครับจะกล่าวถึง Subway Guy ชายที่มีชื่อจริงว่า jereg fogel ครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่อ้วนมาตั้งแต่เล็กเลย เพราะว่าเขานะครับมีนิสัยที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่เลือกจนกระทั่งพ่อแม่เขาเนี่ยต้องปวดหัวเลย คือพยายามทำให้เขาเลิกกินหรือว่ากินน้อยลงเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ยิ่งพยายามเนี่ยมันก็เหมือนกับยิ่งยุ คือบักจาเรตนะครับได้เริ่มสร้างนิสัยในการแอบกินขนมครับ คือเอาไอ้พวกขนมห่อขนมถุงนั่นนะมาซ่อนไว้ในห้องเพื่อจะมาสวาปาม แล้วมันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกเมื่อตอนที่จาเรตได้โตขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะสามารถขับรถได้ไปหาอาหารต่างๆ ที่จะนำมาเข้าปากเขาแบบไม่ยั้งเลย ซึ่งอาหารพวกนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่พวกข้าวผักปลาหรืออะไรที่มันดูเป็นสุขภาพด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดตามสไตล์อเมริกันชนทั้งหลายแหล่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอทดอกเบอร์เกอร์ไอติมบอกมาเถอะบักจาเรตฟาดหมดครับ จนมาถึงจุด peak สุดที่วันหนึ่งเขากินอาหารไปประมาณ 10,000 กิโลแคลอรี่เลยนะครับ คือถ้าเทียบเป็นทุเรียนนี่ก็กินมันวันละ5โลครึ่งนั่นนะครับ ทำให้คุณหมอที่ดูแลจาเรตนะครับถึงกับจัดเขาอยู่ในขนาดที่ว่าเกินกว่าคนจะเป็นโรคอ้วนเลย คือมากแบบไม่รู้หมอจะบรรยายได้ยังไงล่ะครับ ซึ่งเมื่อเขาเข้าสู่มหาลัยนะครับ พ่อแม่ก็คิดว่าเดี๋ยวลูกโตแล้วความคิดมันก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้มั้ง เพราะว่ามหาลัยนะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นแคมปัสใหญ่ๆใช่ไหมที่นักเรียนเนี่ยก็จะไม่ได้นั่งเรียนในห้องห้องเดียว แต่ว่าจะต้องเดินย้ายตามคาบไปนู่นนี่ พ่อแม่ก็แบบเดี๋ยวลูกก็คงจะเดินเยอะขึ้น แล้วก็จะได้เจอเพื่อนออกไปสังสรรค์อะไรกันแบบนี้น้ำหนักก็คงจะลดเองละมั้งแต่ผิดคาดครับ การเข้ามหาลัยนี้เนี่ยกลับทำให้บักจาเรตนะครับเริ่มยิ่งแย่ลง คือเขานะครับได้อายที่จะให้เห็นคนอื่นๆมาเห็นเขาในสภาพอ้วนๆแล้วก็ไม่ชอบให้เพื่อนมาล้อเลียนหรือว่ามองด้วยสายตาอันแปลกประหลาดนะครับ ดังนั้นเพื่อการแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยบักจาเรตก็เลยจัดการเก็บตัวอยู่แต่ในหอพักซะเลยเล่นเกมไม่ออกไปสังสรรค์กับใครเลยซะงั้น คือถึงแม้ว่าจะมีเพื่อนคนไหนมาชวนเขาไปนัดไปปาร์ตี้อะไรก็ตามนะครับ เขาจะทำให้ตัวของเขายุ่งๆเขาไว้หมักตัวในห้องนี่แหละ มันก็เลยทำให้ขนาดตัวของเขานะครับยิ่งขยายเพิ่มขึ้นอีก แล้วในช่วงปีหลังๆของการเรียนมหาลัยเนี่ยบักจาเรตนะครับก็ถึงกับไม่ไปเข้าห้องเรียนเลยครับ สาเหตุก็เพราะว่าเขาไม่สามารถเอาดากเขานะครับยัดลงไปที่เก้าอี้มหาลัยได้ ซึ่งมันก็ได้สร้างความอับอายให้กับเขามากจนในที่สุดก็แบบไม่ไปเรียนในห้องเรียนซะเลย และในที่สุดจุดเปลี่ยนของชีวิตเขาก็มาถึงนะครับ เพราะเขาค้นพบว่าตัวเองนะมีอาการเป็นโรค sleep apnea หรือว่าโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับ คือไอ้โรคนี้เนี่ยมันจะเป็นอาการที่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนที่มีน้ำหนักเกินตัวนะครับทำให้เวลาตอนที่เรานอนไปเนี่ยไอ้ท่อหายใจมันก็จะถูกอุดอะไรสักประมาณนึงเนี่ยแหละทำให้หายใจไม่ออกแล้วไปไปมาๆก็หยุดหายใจไปสักพักหนึ่งเลย ซึ่งมันเป็นโรคที่อันตรายถึงตายได้นะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคู่นอนที่แบบเวลานอนกรนแล้วมีเสียงกรนแบบไม่สม่ำเสมอประมาณว่าแบบ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ใจดูแลนิดนึง พาเขาไปหาหมออะไรแบบนี้ เพราะว่ามันอันตรายจริงๆ ทิ้งไว้นานๆอาจจะหลับไม่ตื่นเลยก็ได้นะครับ นั่นแหละฮะ บักจาเรตเขาก็เลยเริ่มตระหนักถึงจุดนี้ครับ โดยช่วงนี้เองนะครับเขาได้มีการลองเอาเทปมาอัดเสียงตัวเองเวลานอนดู ซึ่งผลที่ได้มาก็ทำให้เขาตกใจอย่างมากครับ เพราะว่าเสียงที่ออกมานั้นเนี่ยมันดูไม่เหมือนคนเลย แต่เป็นเหมือนกับเสียง Jurassic Park อะไรสักอย่างที่แบบโคคากโคคากในตอนกลางคืนแล้วก็หยุดหายใจไปนั่นแหละครับ เขาก็เลยคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างละ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาอาจจะตายได้ฮะ บักจาเรตนะครับก็เลยได้เริ่มหาวิธี diet ต่างๆตามเน็ตฮะ แต่เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าการลดความอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เราจะต้องเสียสละอะไรหลายอย่างห้ามกินของอร่อยจนกระทั่งแบบต้องไปออกกำลังกายอะไรมันเหนื่อย แต่ถ้าว่าจาเรตนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับโฆษณาอันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือโฆษณาของร้านแซนด์วิชซับเวย์ที่มีภาพในตอนนั้นว่าเขาจะเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดเพื่อสุขภาพไม่เหมือนกับพวกร้านเต้านมเหลืองหรือว่าร้านอาแปะหนวดนะครับที่แบบถ้ากินมากๆไปอาจจะไขมันอุดตันหัวใจตายได้ เพราะว่าแซนด์วิชของซับเวย์นั้นเนี่ยมีน้ำตาลที่น้อยมีไขมันที่พอประมาณแล้วก็กากอาหารที่เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันก็ฟังดูแล้วน่าสนใจมากครับนั่นแหละฮะพอบักจาเรตได้ยินแบบนี้นะครับเขาก็โอ้มันถูกจริตเขามากเลยเขาก็เลยได้คิดแผนการลดความอ้วนของตัวเองขึ้นมาครับว่าเขาจะกินอาหารวันละแค่2มื้อเท่านั้นโดยแต่ละมื้อเนี่ยจะประกอบไปด้วยแซนด์วิชไก่งวงอันยาวของซับเวย์1อันแล้วก็มันฝรั่งทอดกรอบอีก1ถุงต่อด้วยน้ำไดเอทอัดลมอีก1กระป๋องซึ่งฟังดูคร่าวๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเป็นสุขภาพสักเท่าไหร่นะไปตบด้วยมันฝรั่งทอดกรอบกับน้ำอัดลมเนี่ยแต่ก็เอาเถอะครับมันก็ได้ผลสำหรับบักจาเรตเลยทีเดียวคือเขากินแบบนี้ทุกวันนะครับมันสามารถทำให้เขาลดน้ำหนักได้ถึง95กิโลเลยทีเดียวจากแต่เดิมที่181นะครับเขาลดลงมาได้เหลือ85ฮะซึ่งใครจะเอาวิธีการไดเอทนี้ไปใช้ในแอดก็ต้องขอเตือนก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้เพราะว่าไอ้พวกสารอาหารอะไรพวกนี้มันก็อาจจะไม่มีพอฮะเอาง่ายๆคืออย่าไปทำตามนั่นแหละแต่ทีนี้เรามาดูชีวิตของบักจาเรตต่อครับคือหลังจากนั้นมานะครับชีวิตเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแนวขาพุ่งพรวดเลยครับคือเขาเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจในตนเองสนใจสังคมมากขึ้นแล้วก็มีผู้สงผู้สาวนะครับมาเห็นว่าโอ้พ่อหนุ่มรูปงามตอนนี้พอเอาไขมันออกไปแล้วนี่ก็ งามแฝงไขมันเหมือนกันนะเนี่ยก็มาจีบอะไรกันไปครับเรียกได้ว่าจากหลังฝ่าเท้านี่เป็นหน้ามือเลยจนเรื่องของเขานะครับได้ไปประทับใจกับคนเขียนหนังสือพิมพ์ของมหาลัยที่ได้ขอนำเอาประวัติชีวิตของเขานะครับมาเขียนเป็นข่าวโดยการแปะโพสต์จ่าหน้าเลยครับว่านักเรียนอ้วน 181 กิโลสามารถลดน้ำหนักได้เกินครึ่งโดยการกินแค่ Subway อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่หนังสือพิมพ์ที่พิมพ์กันเล่นๆในมหาลัยเท่านั้นแหละ แต่ทว่าความสนใจของผู้คนนะครับมันก็มีมากเหลือเชื่อครับ ขณะที่ว่าต่อมาเรื่องการลดความอ้วนของเขาเนี่ยมันได้แพร่กระจายออกไปนอกโรงเรียนเลยครับ นึกสภาพเหมือนกับวันหนึ่งเราเขียนหนังสืออะไรเล่นๆแล้วอยู่ๆมันก็ไปโผล่บนสื่อช่องหลากสีอะไรแบบนั้นเลยละฮะ จนมันได้ดังเข้าไปถึงหูบริษัทซับเวย์ผู้ที่ผลิตอาหารเพื่อสุขภาพให้บักจาเร็ตได้กินแบบนี้นะครับ ที่ก็สนใจชีวิตของพ่อหนุ่มมากครับ เพราะว่ามันตรงกับประเด็นที่บริษัทต้องการจะสื่อเลยว่า มากินร้านอาหารซับเวย์สิที่นี่เนี่ยดีกว่าร้านพวกแดงเหลืองหรือว่าขาวแดงเป็นขนาดไหนกินแล้วลดความอ้วนได้ ซึ่งคนก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ซับเวย์ได้แบบแต่งขึ้นแบบไปขุนให้ใครเขาตัวผอมลงมา แต่ว่าเป็นเรื่องที่บักจาเร็ตครับเขาได้ทำตามจริตของเขาเองแล้วมันก็ได้ผลครับ ก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยยิ่งดูน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่ นั่นแหละครับสปอนเซอร์ก็เลยเข้าบักจาเร็ตเลยครับซับเวย์ก็เดินไปติดต่อตรงกับบักจาเร็ตเลยว่าเฮ้ยนี่เอ็งสนใจจะมาเป็นทูตสันติภาพของแบรนด์ซับเวย์ไหมแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ด้วยนะ อย่างเช่นได้กินซับเวย์ฟรีไปตลอดชีวิตเลย ซึ่งบักจาเร็ตก็ตอบตกลงสิครับรออะไรฮะ มันก็เลยทำให้ตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมานะครับ บักจาเร็ตเนี่ยก็เลยได้กลายร่างเป็นเหมือนมาสคอตของ Subway เลยครับ หรือที่บางคนเรียกเขากันว่า Subway Guy ฮะ เพราะว่าเขานะครับมักจะเดินทางไปโปรโมท Subway ทุกที่ทั่วสหรัฐเลยไปพูดว่ากินยังไงให้มันดีต่อสุขภาพให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจสุขภาพอะไรกันเถอะแบบนี้ แล้วเวลาเขาไปที่ต่างๆนะครับเขาก็จะมีไอเทมประกอบการเล่าของเขาอันหนึ่งด้วย นั่นก็คือกางเกงยีนไซส์ขนาด XXXXXL ฮะที่ตอนนี้เนี่ยสามารถยัดตัวจาเร็ตลงไปได้ถึง 2 คนเลยทีเดียว คือมันจะเป็นกางเกงยีนที่แบบใหญ่มากที่เอาไว้ใช้รัดพุงตอนนั้นนะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าเขาเนี่ยสามารถลดความอ้วนได้ขนาดไหน แล้วที่สำคัญพวกคุณก็ทำได้ ซึ่งมันก็ได้รับความสนใจอย่างมากครับ ขนาดที่ว่าเด็กๆอะไรเนี่ยชอบมาถ่ายรูปกับเขาเลยเป็นฮีโร่ในขวัญใจ ด้วยความที่ว่าเรื่องของจาเร็ตนะครับเป็นเรื่องที่แบบดูว่าบุคคลปุถุชนธรรมดาก็สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตทั่วไปได้นะ คือมันจะต่างกับไอ้พวกที่แบบเล่นกล้ามโชว์กล้ามอกกล้ามดากตูมตาม แล้วก็บอกว่ามาทำแบบฉันสิคะง่ายๆนิดเดียวแค่ออกกำลังกายวันละ3ชั่วโมงกับกินโปรตีนเสริมเยอะๆคือจะมีสักกี่คนครับที่ทำได้ แต่ว่าพอมาฟังฝั่งทางจาเร็ตนะครับที่บอกว่าโอ้ยคุณไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องออกกำลังกายเยอะหรอกแค่กินแซนด์วิชวันละ1ชิ้นแล้วก็มันฝรั่งทอดกรอบกับไดเอทโค้กแค่นี้คุณก็สามารถลดน้ำหนักได้เกือบ90กิโลแล้วโอ้โหคนก็สนใจสิครับเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิตได้แบบแสนง่ายได้ขนาดนี้ นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ซับเวย์นะครับเริ่มได้ความนิยมจากคนหมู่มากแบบหันมากินซับเวย์กันเถอะเราใส่ใจสุขภาพอะไรกันแล้วทำให้ครั้งหนึ่งประมาณช่วงยุคต้นๆของปี 2000 ถ้าแอดจำไม่ผิดนะครับร้านซับเวย์เนี่ยมันเคยมีสาขาเยอะกว่าแมคโดนัลล์อีก ว่าในขณะเหมือนที่ซับเวย์จะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับมันก็จะมีเรื่องอะไร dark ๆปรากฏขึ้นครับ แต่เอาเป็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในระหว่างที่บักจาเรตกำลังเดินทางโปรโมทอยู่นะครับเขาก็ได้ไปพบกับเด็กอ้วนๆจำนวนมากครับแล้วก็สงสารอยากจะช่วยเด็กพวกนี้ก็เลยตั้งมูลนิธิหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Jared Foundation นะครับซึ่งก็ได้ดูแลเด็กๆเหล่านี้หาเงินทุนมาช่วยเสริมความรู้ให้เด็กในลดความอ้วนยังไงกินยังไงให้ห่างไกลโรคภัยโดยการรับเงินบริจาคมานะครับซึ่งถ้าแอดจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยปีหนึ่งเขาบอกว่าเขาระดมทุนได้ประมาณ65ล้านบาทไทยเลยนะครับกับแคมเปญเหล่านี้และในช่วงที่เขาทำมูลนิธิอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ได้พบกับเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อว่า Russell Taylor ซึ่งก็มี background เป็นอะไรที่คล้ายๆกับจาเรตเลยคือโดนแกล้งตอนเด็กมาตลอดขาดความมั่นใจในตอนเล็กเพราะเป็นเด็กอ้วนขี้อายอะไรแบบนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยทั้งสองก็ยังมีจิตใจที่รักเด็กเหมือนกันด้วยครับอยากจะช่วยเด็กอะไรแบบนี้ทั้งคู่นะครับก็เลยกลายเป็นเพื่อนสนิทจูนกันติดแบบสีปึกได้ในไม่นานแบบเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นเลยคือไปไหนมาไหนนะครับเราจะเห็นจาเรตกับรัสเซลเนี่ยเดินไปด้วยกันตลอดไม่ว่าจะไปเดินสายให้ความรู้เด็กๆดูการแข่งขันเกมฟุตบอลอะไรหรือว่าบินมาประเทศไทยเพื่อมารักเด็กนะครับซึ่งช่วงเวลาต่อมาเพื่อนคนนี้นะครับก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ามูลนิธิที่เขาจะดูแลอะไรทุกอย่างเลยและเรื่องก็มาถึงจุดหักเหในตอนนี้ครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีคนเขาเริ่มสังเกตแล้วว่าเอ๊ะไอ้เงินบริจาคที่เขาได้บริจาคไปทั้งหลายทั้งแหล่ที่ทุ่มให้กับเด็กปีละหลายสิบล้านเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันได้ถูกใช้ไปแค่3ล้านบาทไทยเท่านั้นเองแล้วอย่างนี้เงินมันหายไปไหนหมดล่ะ นอกจากนั้นเองนะครับมันก็ยังได้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ได้โทรมาให้ความกับตำรวจว่าเขารู้สึกว่าบักรัสเซลผู้เพื่อนเนี่ยมันดูมีอะไรแปลกๆนะท่าทางดูเหมือนว่าเขาจะรักเด็กเกินควรอะไรแบบนี้ก็ขอให้ตำรวจไปตรวจดูอะไรเขาหน่อยแล้วกันเมื่อได้ความแบบนี้นะครับบักโปลิสก็พุ่งตรงไปยังบ้านของรัสเซลผู้เพื่อนเลยครับเพื่อจะไปค้นบ้านเขาแล้วก็เจอกับเรื่องที่น่าตกใจมากมายครับคือมันจะมีภาพถ่ายการไดนาไมต์ตูมตามของบักรัสเซลกับเด็กที่ยังอายุไม่บรรลุถึงเยอะแยะเลยนะครับ นอกจากนั้นในบ้านของเขานะครับก็ยังได้ซ่อนกล้องเอาไว้ตามที่ต่างๆมากมายทั้งในห้องนอนและก็ห้องน้ำครับซึ่งจะเอาไว้ทำอะไรก็ลองคิดดูนะฮะไปโอ้กับเด็กอะไรประมาณนี้ละมั้งเอาง่ายๆคือเขามีรสนิยมที่รักเด็กนั่นแหละครับซึ่งเมื่อเรื่องของผู้เพื่อนได้เป็นข่าวฉาวดังขึ้นมาแบบนี้นะครับบักจาเรตก็รีบออกมาทันทีเลยว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นกับอะไรที่เกิดขึ้นทั้งนั้นแล้วเขาก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเพื่อนของเขาได้กลายเป็นคนแบบนี้เป็นคนสกปรกอะไรมาก่อนเขารับไม่ได้ยี่ขอตัดขาความเป็นเพื่อนโป้ง จาเรตนะครับก็เลยได้ตีตัวออกห่างจากผู้เพื่อนไปเลยครับราวกับว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นแล้วเพื่อนของเขาเนี่ยก็โดนลากเข้าคุกไปในเวลาต่อมาทว่าเรื่องมันเนี่ยไม่จบแค่นี้สิครับเพราะว่าในเวลาต่อมานะครับตำรวจเนี่ยก็ได้เริ่มสืบเอาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของทั้งสองเพื่อนนี้ครับแล้วก็ไปพบกับอะไรที่มันมีความ dark มากคือจำได้ไหมฮะที่แอดบอกว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมีความชอบอะไรที่เหมือนกันอย่างเช่นปัญหาในวัยเด็กการชอบกินชอบเที่ยวแล้วก็รักเด็กนั่นแหละฮะแอดหมายถึงว่าเขารักเด็กจริงๆคืออนาจารเด็กกันเลยนอกจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีรสนิยมชอบเที่ยวชอบปาร์ตี้อีกด้วยเขาถึงได้จูนกันติดไง สาเหตุที่รู้เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาได้ไปเจอหลักฐานพวกข้อความที่ส่งมายังโทรศัพท์อะไรของผู้เพื่อนจากบักจาเรตครับ ซึ่งมันจะมีข้อความประมาณว่าให้ส่งวิดีโออะไรพวกนั้นมาให้เขาหน่อยสิแบ่งๆแชร์กันดูมั่งอย่ามุบมิบเก็บไว้คนเดียวอะไรแบบนี้นะครับและตอนที่พวกเขามายังประเทศไทยนะครับพวกเขาก็ บ้านเราไม่มีรอกบ้านเราเมืองพูดเขาก็มาเที่ยวชมชายหาดไหว้พระสวยๆกลับเป็นจัง3ทีแล้วก็บินกลับประเทศไปนั่นแหละไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆและด้วยหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจได้มานะครับก็เลยทำให้บักจาเรตเนี่ยถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยครับ ซึ่งการกระทำอนาจารต่อเด็กแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ซับเวย์ตอนนั้นถึงกับเสียภาพลักษณ์เลยโดยที่ทางซับเวย์นะครับเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับบักจาเรตเลยเพราะว่าไอ้เรื่องที่เขาทำทั้งหมดนะครับมันทำในนามของมูลนิธิเขาครับ แต่ทว่าคนในยุคนั้นเนี่ยก็เอาบักจาเรตไปโยงกับเรื่องซับเวย์อะไรนี่กันเรียบร้อยแล้วดังนั้นนะครับก็เดือดร้อนไปถึงทางร้านแซนด์วิชเลยที่ต้องออกมาประกาศตัดความสัมพันธ์กับจาเรตผู้นี้ทันทีแต่ทว่ามันก็จะมีดราม่าอะไรต่างๆตามมาอีกมากมายนะครับซึ่งแอดจะขอไม่โฟกัสประเด็นตรงนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันยังไง ว่ากันว่าความวิปริตของบักจาเรตผู้นี้นะครับมันก็มีมาก่อนที่เขาจะมาเจอกับผู้เพื่อนรัสเซลแล้วนะ เพราะว่ามันก็มีหญิงผู้หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโรเชลเนี่ยเขาก็ได้สงสัยในตัวจาเรตมานานแล้วแล้วก็ได้ช่วย FIB ในการสืบสวนเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2007 เลยนะครับ คือว่าเขาเนี่ยพยายามจะหาหลักฐานเรื่องการอนาจารอะไรของเด็กกับบักจาเรตเนี่ยแหละแต่ทว่าตลอดเวลาเขาก็ขุดคุยไม่ได้สักทีครับคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยพยายามมาตีสนิทกับจาเรตฮะให้แบบจาเรตได้เล่าเรื่องราวป่วงๆมากมายซึ่งบักจาเรตก็ได้พูดออกมามากมายนะครับอย่างเช่นพวกจินตนาการที่เขาอยากจะไปโอโออูโวกับผู้น้อยแล้วก็พฤติกรรมแปลกๆแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นแค่คำพูดครับหญิงคนนั้นเนี่ยก็ยังจับไม่ได้ถึงพฤติกรรมของเขาเลย หรือครั้งหนึ่งที่จาเรตได้พูดทีจริงทีเล่นกับหญิงผู้นี้นะฮะว่าทำไมเธอไม่ลองเอากล้องไปติดในห้องของลูกสาวเธอดูล่ะจะได้ส่งรูปภาพพิลึกอะไรมาให้ฉันแบบนี้ฮ่าฮ่าซึ่งเธอบอกว่าตอนที่เธอได้ยินประโยคนั้นนะครับเธออยากจะอ้วกเลยเพราะว่าชายบ้าอะไรจะมีการกระทำที่ขยักแขยงมากขนาดนี้แต่ว่าแม่โรเชลนะครับก็ต้องตีสีหน้าซื่อเล่นเกมต่อไปเพราะว่าต้องการล้วงหาข้อมูลจากชายผู้นี้เพิ่มเติมครับนอกจากนั้นมันยังมีเรื่องป่วยๆที่จาเรตได้ทำกับเด็กผู้อายุน้อยอีกนะครับคือเขาจะมีการเรียกน้องกะตัวน้อยทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามาโอโบจามะก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยพอกินตับอะไรกันเรียบร้อยเขาก็จะถามเด็กหญิงเหล่านั้นว่า อีหนูรู้จักเพื่อนที่มีอายุน้อยกว่าเธอไหมถ้ารู้จักเนี่ยพาเข้ามาหาป๋านะเดี๋ยวป๋าจะเปย์ตังค์ให้เธอเพิ่มด้วยซึ่งน้องกะน้อยๆเหล่านั้นนะครับเขาก็รับปากแล้วก็ไปพาเพื่อนมาสิครับเพราะว่าเขาก็อยากได้ตังค์ใช่ไหมนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นวงจรอุบาทเลยนอกจากนั้นมันก็ยังมีเรื่องเกิดขึ้นในตอนที่เขาได้ไปเดินสายพูดเรื่องสุขภาพทั่วประเทศเพื่อซับเวย์ด้วยอีกนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่เปิดเผยภายหลังโดยเจ้าของแฟรนไชส์ Subway แห่งหนึ่งนะครับ ที่เธอได้เล่าว่าตอนที่จาเรตมาพูดถึงเรื่องการลดความอ้วนอะไรที่ Subway ของเธอเนี่ย แล้วพอจบจากการพูดนะครับจาเรตก็มาหาตัวเธอแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยฉันเห็นหลานสาวเธอเนี่ยหน้าตาน่ารักดีนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วยนัดมาเจอให้ฉันหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวฉันจะมีอะไรแบบเป็นค่าตอบแทนให้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งพอได้ยินปุ๊บนะครับชีเธอคนนั้นก็ร้องอีแม่งืดขึ้นมาเลย คือเขาหมดศรัทธาในตัวจาเรตมาตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีเรื่องอะไรอีกหลากหลายอย่างที่เขาได้ทำป่วยๆเยอะเลยครับ แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้จาเรตนะครับต้องโดนเตะออกจากซับเวย์เมียหย่าแล้วก็ไปหยอดลงซังเตครับ ซึ่งชีวิตของเขาในคุกนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะลำบากอะไรเลยนะ คือเขานะครับมีห้องขังหรูๆที่เป็นที่อยู่ของตัวเองครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนมีตังค์ไงจะซื้ออะไรก็ได้ นอกจากนั้นนะครับบักจาเรตก็ยังได้สามารถใช้เงินเนี่ยฟาดหัวนักโทษหลายๆคนครับให้มาเป็นบอดี้การ์ดของเขา เนื่องด้วยว่าครั้งหนึ่งนะครับมันเคยมีนักโทษที่ไม่พอใจเขาอะฮะว่าทำไมเขาจะต้องมาติดคุกอยู่กับไอ้จิกโลกินเด็กนี่ด้วย ที่แบบเข้ามาในคุกแล้วยังไม่เจียมมาทำตัวเป็นดาราอีก เมื่อได้โอกาสนะครับนักโทษคนนั้นก็เลยพุ่งเข้าไปบวกบักจาเรตในคุกเลยครับทำให้นักโทษคนนั้นเนี่ยต้องโดนลากไปยังห้องขังเดี่ยวครับ แต่ทว่าสิ่งที่นักโทษคนนั้นได้พูดกับสื่อเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเขาบอกว่าเขาภูมิใจกับการกระทำของเขาแบบนั้นมากครับ และถ้าหากเขาได้บวกกับไอ้จิกโลนั่นอีกแล้วก็เขาก็จะบวกมันให้แบบสะใจเลยคือโหดมาก และตอนนี้นะครับบักจาเรตก็ได้ข่าวว่าเขาก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมแล้วนะแต่อาจจะไม่เท่าเดิมก็ได้ เนื่องจากว่าเขาได้ใช้ชีวิตในคุกเยี่ยงเป็นดาราเลยนะครับ คือสวาปามแหลกทุกอย่างที่ขวางหน้า นั่นแหละครับก็คือเรื่องป่วงๆของคดีความวันนี้นะฮะ ใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย